โอ้โห สวยจริงๆครับลูกนี้ครับ ใครว่าสวยขอไลค์หน่อยนะครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหยิงได้สุดยอดจริงๆครับโมซาลาห์ ดูครับบอลจากเจโก้ครับไหลมาฟีมิโน่ต่อมาที่ซาร่าครับแตะเข้าซ้ายแล้วยังไม่ยิงครับจังหวะแรก แล้ว เปี้ยงลูกนี้หายเลยครับโอ้โห ดูอีกทีครับช้าๆชัดๆครับลูกยิงของโมเมดซาร่าครับ ดูครับ เต็มข้อนะครับไอ้ยังรถเด็กยาไม่ทันเลยครับจังหวะนี้ครับ โมเมดซาร่าครับ โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้ของแมนยูครับ ดูเลยครับภาพช้าครับจังหวะ เป็นบล็อกบาร์ครับไหลมาแล้วกินวุฒแต่งเข้าซ้ายแล้วกดเข้าเสาแรกไปเลยครับโอ้โห สวยสดงดงามจริงๆครับดูอีกทีครับ นี่ครับโอ้โหยัดเข้าเสาแรกไปเลยครับเมสันกรีนวูดครับ ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งจริงๆครับมาร์เซียลจังหวะนี้ ดูครับมาร์เซียลมีพื้นที่มีเวลาแล้วกดเข้าไปเลยครับโอ้โห กดเป็นหายแล้วครับแมนยูวันนี้ครับ ดูครับจังหวะจิ้มจากแรดฟอร์ดนะครับ แล้วมาร์เซียลพาบอลขึ้นมาคนเดียวเลยครับ กดลูกนี้โอ้โหเต็มข้อจริงครับ มาร์เซียลครับ ดูครับจังหวะเริ่มจากลาฮิมเซอร์ลิงครับไหลมาที่เดอะบอยครับ แล้วหลอกจะยิงหนึ่งจังหวะครับแล้วก็ซัดเข้าไปเลยครับโอ้โห หลุนเป็นประตู Goal of the week ได้เลยครับลูกนี้ ดูทีครับ เปลี่ยนเข้าให้ครับโอ้โหจะไม่เข้าไม่ทันเลยครับจังหวะนี้เดอะบรอยครับ โอ้โหยิงเข้ามีได้ยังไงครับจังหวะนี้ครับเทนครับ โอ้สวยจริงๆครับดูครับไปยังแล้วบอลฮุกเข้าไปเลยครับโอ้โห หมดสิทธิ์ครับจอร์แดนพิกฟอร์ด ดูอีกมุมครับ ไม่ยังหายไปเลยครับโอ้โหอเล็กซานเดอร์โนครับ
No dejo de extrañarte.